ขอน้อมบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ที่มีในพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าที่จะมาบังเกิด ขอน้อมบูชาคุณของพระธรรม ที่มีในพระธรรม แม้พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ยังเคารพในพระธรรม ขอญาติโยมได้มาเคารพในพระธรรม อย่าได้ไปเคารพในสิ่งอื่นเลย เพราะพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ตกไปในที่ชั่ว ขอน้อมบูชาคุณพระสงฆ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีอายุพรรษา และเพื่อนสธรรมิก ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีพี่น้องญาติโยม ท่านสาธุชน ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ผู้ใจบุญใจกุศลด้วยกันทุกคนทุกท่าน เช้าวันนี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งนะ ชีวิตของ ตื่นขึ้นมา ใจ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าที่เป็นโอกาสที่ดี การที่เราจะได้ สร้างบุญสร้างกุศล บำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนา พฤติปฏิบัติเดินตามศีลตามธรรม พออีกเช้าหนึ่ง บางคนก็ตื่นขึ้นมาก็ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ หลังจากนั้นก็ได้ใส่บาตร พระคุณเจ้าที่ บิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ เราได้ปฏิบัติเป็นประจำทุกวันและยาม กวริงกลาหาร ทำข้าว สัตว์โลกทั้งหลาย เป็นอยู่ด้วยอาหาร ถ้าไม่มีอาหาร ชีวิตก็เป็นอยู่ไม่ อาหารจึงเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต ให้ชีวิตของ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายได้ มีลมหายใจ แล้วก็ สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตของเรา โอกาสที่คนเราจะได้ ประพฤติปฏิบัติหรือว่าโอกาสที่เราจะได้ เผื่อแผ่แบ่งปัน ตรงนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่กระทำได้ยากนะ ตื่นขึ้นมาแล้วจะมาคิดที่จะทำความดี เราจะให้อะไรสักอย่างหนึ่ง จะเป็นพระสงฆ์องค์เณรก็ดี ในพระพุทธศาสนา จะให้ข้าวสักปั้นหนึ่ง ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากนะ สำหรับผู้ที่ศรัทธาน้อย แต่ญาติโยมที่มีศรัทธามาก ทำประจำทุกวันล่ะญาติโยม เรื่องของตอนเช้าจะเป็นวันเดือนไหนปีไหน เป็นวันอะไรก็ตามแต่โยมก็ทำทุกวันไม่เคย บุญกุศลของคนเรามันก็มีความที่ต่างกัน เรามีโอกาสกันทุกคน แต่ว่าโอกาสที่เราจะสั่งสมในเรื่องของบุญความเป็นทานรักษา คนเรานั้นมีโอกาสที่แตกต่าง ก็มีโอกาสมาก บางคนก็มีโอกาสน้อย บางคนไม่มีโอกาสเลย เมื่อไม่มีโอกาส ก็เลยใช้ชีวิตที่เป็นไปโดยการเป็นเวลาที่มันสูญ เพราะการเดินทางเรื่องของชีวิตที่มันผ่านมา วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 เดือนธันวาคม ชีวิตเราได้เดินทางมาผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านโรคภัยไข้เจ็บมาต่อสู้ในเรื่องของชีวิต จนสามารถเอาชีวิตของตนเองรอดได้ แต่อีกหลายชีวิตก็ต้องจบชีวิตลง เพราะโรคภัยไข้เจ็บเพราะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงสถานการณ์ของที่กำลังระบาดอยู่ในช่วงนี้ ก็ต้องมีการระมัดระวังในการดูแลเรื่องสุขภาพของตน ว่าเราได้รับการฉีดวัคซีน ก็ต้องระวังตัว วัคซีนนี้ก็สามารถที่จะติดได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นการป้องกันในเรื่องของการสูญเสีย หลายคนที่ไปฉีดวัคซีนมาติดอยู่ แต่ว่าเป็นการป้องกันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ไม่ให้เกิดการสูญเสียเรื่องของ ก็ต้องระมัดระวังดูแลตนเองแหละโดยเฉพาะช่วงนี้คนก็กำลังเดินทาง ก็จะมาเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่านะ แต่ละปีญาติโยมได้ยินข่าวเรื่องของการเดินทาง ช่วงของเทศกาลปี ท้ายปีเก่า คนเราต้อง ชีวิตกัน แต่ละปีนี้ก็จำนวน พอสมควร แต่ละปี แต่ถ้าญาติโยมได้เข้าใจในเรื่องความเป็น ได้ศึกษาเรียนรู้ในพระพุทธศาสนา ปีใหม่ปีเก่าความเป็นจริงแล้วมัน วันเดือนปีอะไรก็ไม่มี เป็นเรื่องของความสมมุติ อย่างเช่นวันจันทร์วันอาทิตย์ ในแต่ละสัปดาห์ก็เป็นการสมมุติ เป็นการสมมุติวันนี้วันจันทร์ วันอังคารวัน ถ้าไม่สมมุติเนี่ยขึ้นมา เราก็จะไม่รู้จะเรียกยังไง ปีนี้ก็ เดือนนี้ก็เดือนธันวาคม เดือนหน้าก็เดือนมกราคมมีนา หรือว่าเวลาก็เช่นกัน ก็ต้องมีการสมมติเวลา แท้ที่จริงแล้วนี่ ถ้าเราไม่มีการสมมติกันก็จะไปหากันได้ยังไงการติดต่อสื่อสารมันก็ ติดต่อสื่อสารกันได้ยากนะ วันเดือนปี ความสมมติพวกเขา แต่ว่าทางธรรมมันไม่แต่ว่าทางธรรมนี่ท่านไม่มีอะไร ทางธรรม ท่านเข้าใจเรื่องของความสมมติ ธรรมทั้งหลาย ปฏิบัติธรรม เจริญในศีลปัญญาก็เข้าใจ ท่านเข้าใจในเรื่อง ชีวิต ว่าชีวิตมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลางก็ต้อง ไป วันเดือนเป็นเรื่อง เวลาก็เป็นเรื่องของความสมมุติ เวลานั้น นั่นเดือนนั้นพอ แต่ทำไมคนเรา ต้องสูญเสียชีวิต ในช่วงวันที่31กับ วันที่1ที่2ในเรื่องของการเดินทาง คนก็มาเฉลิมฉลองกัน ก็ นำสัตว์มาฆ่า ให้ เป็นการเฉลิม เรื่องของเทศกาล คนบางคนก็ประสบอุบัติเหตุนะ ทางมา ถ้าหากว่าเรารู้เราเข้าใจ ในเรื่องของ เราจะ ที่อยากจะประพฤติปฏิบัติ แทนที่เราจะ เอาเวลาตรงนั้น ไปใส่ใจ กับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง หรือว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้อะไรที่ จากการที่เราจะไป เอาน้ำ ก็ใช้เวลา ทบทวนในเรื่องของชีวิตของตัว ชีวิตของเรามันผ่านมา อะไรที่เรายัง มีข้อที่จะต้องแก้ไขตนเอง ข้อบกพร่อง เรื่องของการใช้ชีวิต เราเคยทำอะไรมาบ้าง ทำให้ใครเขาเดือดร้อนหรือเปล่า การดำเนินชีวิต เราก็มาทบทวนดู หากว่าสิ่งที่เราทำลงไปมันเกิดการผิด บาป เป็นค่า ของคนอื่น บางคนก็เคย ลักทรัพย์ ทุจริตฉ้อโกง อะไรต่างๆ ว่าเรา คนก็เคยคบชู้สู่สามีภรรยาผู้อื่น บางคนก็พูดปดเท็จกล่าววาจาหยาบคายสาร ซึ่งกัน บางคน หลงไหลอยู่ใน เป็นบุหรี่ก็ดีจะ พวกเหล้านี่ก็ดีก็เป็น ว่าเราเคย กระทำสิ่งเหล่ามาโดย หลายๆปีที่ผ่านมา จะเป็นปีไหนก็ตามแต่ก็เป็นอยู่เหมือนเดิม พอจะเปลี่ยนพศใหม่ก็การประพฤติปฏิบัติเราก็ มันก็ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนนะ มีอะไรจะเปลี่ยนไม่มีจะมาพัฒนา เรื่องของจิตวิญญาณ คนที่ไม่เคยให้ทานยังไงจะไม่ให้ทานอยู่เหมือนเดิม คนที่จะไม่รักษาศีล ก็จะไม่รักษาศีลอยู่ คนที่ไม่เจริญภาวนาก็จะไม่เจริญภาวนา ถามว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง กับตัวเลข ที่คนต้องเจ็บต้องตาย จาก 64 มาเป็น 65 คนต้องเจ็บต้อง เพราะ การเปลี่ยนแค่ตัวเลข แค่2ตัวสุดท้าย ในแต่ละปี คนต้องเจ็บต้องประสบ ก็เมา ตีกันฆ่า แม้แต่คนในครอบครัวเดียวกันก็ ตัวเลขแค่2ตัวตรงนี้ ทำให้คนเจ็บต้องตายทำให้ มากมาย ทำให้คนเราต้องผิดศีล แค่การเปลี่ยนแปลงแค่ตัวเลข ก็ทำให้คนได้ทำบาปมาก เราก็มาทบทวน ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธแล้วเนี่ย การนับถือพุทธศาสนา พระพุทธศาสนา จุดมุ่งหมาย พระพุทธศาสนาก็คือต้องการที่ให้คนเราเนี่ยเป็นเรื่องของความเป็น จริงเรื่องของคิด เห็นความเป็น อย่างการที่พระพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้ พระสงฆ์สาวก ที่ท่านบรรลุธรรม หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านบรรลุธรรม ตามพระพุทธเจ้าแล้วก็ตามพระสาวก ท่านรู้อะไรท่านเห็นอะไร ที่ทำให้ท่านได้เข้าถึงธรรมว่า ได้ดวงตาเห็นธรรม คือท่านรู้เข้าใจเรื่องของความเป็น เช่น พระอัญญาโกณฑัญญะนะ พอท่านได้ฟังธรรมจากกัปปวัตนสูตร และ อริยสัจสี่ ท่านก็ได้ดวงตาเห็นธรรม สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ความรู้นี้เป็นความรู้ของพระโสดา ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความ จะเป็น ตัวของเราเองก็ดี มนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลายก็เป็นอยู่ คือการเข้าใจในเรื่องของความเป็น ความเข้าใจเรื่องของความเป็นจริงจะทำให้เกิด ละความยึดมั่นถือมั่น ว่าละสักกายทิฏฐิ ความยึดมั่น ยึดมั่นถือมั่นความมีเขามี ความมีหญิง แท้จริงก็คือเป็นเรื่องของความสมมุติ เป็นชายหญิงเนี่ย จิตนี้มันไม่มีเพศไม่มี การว่าจิตวิญญาณของคนเราเพศไม่มีเพศ ไม่มีเพศหญิงเพศชาย เวลาที่จิตดวงนี้ จุติตามกรรมที่ได้สร้าง เวียนว่ายตายเกิดใน31ภพภูมิ ที่ตนเองได้กระทำมา พูดในเรื่อง นั่นในเรื่องของความสม เรื่องของความเป็นจริง กายนี้ก็เป็นเพียงเป็นที่อาศัยของจิต น้ำลมไฟขนเล็บฟันหนัง เนื้อหนังเอ็นกระดูก เป็นธาตุดินธาตุน้ำ เลือดน้ำหนอง ธาตุไฟ ไฟที่ยังกายให้อบอุ่น ไฟที่เผาย่อยอาหารไฟที่ยังกายให้กระวนกระวาย ธาตุลมก็ลมคือลมหายใจลม ประชุมปรุงแต่งขึ้นมาเป็นกาย จิตดวงนี้ก็ได้มาพัก ได้มาอาศัยในร่างกายนี้ การที่เราได้มาพักได้มาอาศัยในร่างกายนี้เป็นการมา เพียงแค่ชั่วคราว ร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรานะ แต่เราก็สำคัญว่ามันเป็นของ ถ้าหากร่างกายนี้มันเป็นของ เราจะต้องสามารถ control ร่างกายนี้ได้ control ก็คือการบังคับนะ บังคับไม่ให้แก่ ก็บังคับไม่ได้ บังคับไม่ให้เจ็บปวดก็บังคับไม่ได้ บังคับไม่ให้ตายก็บังคับไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ของเรา แล้วก็ ร่างกายนี้ มีเวลาที่จำกัด เขากำหนดให้100 ปี100 ปีนี้ก็ถ้าใครที่รักษาสุขภาพ ได้ดี เว้นจากสิ่งเสพติดทั้งหลาย ไปพระนั่งสมาธิศีล สาศีลนี้ ทุกก็จะยืนยาว กุศลตัวนี้ก็จะส่ง ให้เราได้มี ปฏิบัติ ในศีล นั่นคือสิ่งที่เขาให้มาร่างกายนี้ก็ ใช้ ในการที่จะสร้างบารมีสร้างบุญสร้างกุศล ให้ทานรักษา เพียงแค่ชั่วคราว เพียงแค่ ถ้าใครรักษาได้ดีก็ใช้ได้นาน แต่ถ้าใครรักษาร่างกายนี้ไม่ดี เอาสิ่งที่มันเป็นทุกข์เป็นโทษ นำเข้าสู่ร่างกาย ธาตุทั้งสี่มันก็จะเสื่อมไว เสื่อมในวัย ชีวิตก็จะสั้นลง ก็อยู่ 60 ปี 70 ก็ไป คนก็อยู่ 40 ถ้าไม่มีกรรมที่มาตัดรอน กรรมอื่นมา กรรมที่ทำให้อายุสั้น ต้องประสบอุบัติเหตุ อายุ 15 ปี 16 17 ปี ก็มีมาก การตายนี่ไม่ต้องรอให้แก่ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้คน จะเสียชีวิตได้ง่าย ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ความมีอยู่ที่มันสะดวก ความเป็นอยู่ ไม่เหมือนกับวิถีชีวิตของคน ความสะดวก ไปไวมาไวนะ ก็จบชีวิต แต่ก่อนไม่เหมือนกับรุ่นปู่ย่าตายาย ไปอะไรก็ยัง ใช้ตะเกียงใช้ ข้าวก็หุงข้าวได้หมด อายุของคนโบราณนะจึง แต่สุขภาพก็ยังแข็งแรงอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้ก็สิ่งที่อำนวยความสุขต่าง บรรยากาศของโลก ก็มีแต่สิ่งที่เป็นมลพิษต่างๆ มันมีมากมายก็เลยทำให้คนเรา ในเรื่องของสุข เป็นเหตุให้คน เราต้องมี นั่นคือความไม่แน่นอนเรื่องของ ถ้าเรารู้เราเข้าใจเรื่องของชีวิตเรื่องของกายก็ดีเรื่องของใจก็ดี ดินน้ำลมไฟนี้มันก็ เป็นไปตามกาลตามเวลา เวลามันก็ต้องแตกสลายไป ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อในกระดูก ดินก็ไปสู่ดิน ในช่วงที่เราสามารถใช้การได้เรา ไม่ได้มีโอกาสไม่มี เจริญในศีล เรา ไม่มีโอกาส แต่โอกาสที่ได้ก็เป็นโอกาสของกิเลสตัณหา โอกาสของความโลภความโกรธ ถ้าคนอยู่กับโลกก็จะเป็น เกิดอยู่กับ แล้วก็สภาพแวดล้อมสังคม ก็เป็นสภาพสังคมที่ คนเรา เป็นสังคมของ การพนันบ้าง น้ำเมาบ้างมากมาย จะมาไหว้พระสวดมนต์ ภาวนาพระวัดสวด เป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าสิ่งที่ยากนี่มันเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับชีวิต เป็นสิ่งที่จะนำพาให้ชีวิตของคนเราได้มี เกิดการละเลยความไม่สนใจไม่ใส่ การที่จะ หาที่พึ่งให้กับตนเอง หาที่พึ่งพาอาศัยก่อนที่เราจะ ลมหาย ก่อนที่สังขารนี้ มันจะแตกมันจะตาย เมื่อเราได้ ประพฤติปฏิบัติได้แล้วเจริญในศีลปัญญา ชักนำคนที่มาเก็บ คิด เป็นภรรยาเป็นโลกก็ ให้เขาได้ เดินตามศีลตามธรรม ภาวนาก็ไม่ปฏิบัติ การทำบุญ บางคนว่าทำบุญ มันไม่เยอะดอก ตัวอย่างนางสาขาก็ ปฏิทำทุกวันแม้แต่เป็นพระโสดา ยังทำทุกวันนะ เรายังเป็นคนอยู่ ไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล ในดวงใจ ก็ต้องทำจนกว่า เราจะหมดลมหายใจละ ทำจน ได้ ทำจนกว่า เรามีโอกาสที่จะประพฤติปฏิบัติเจอ เวลามันก็ผ่านไป วันเดือนปีก็ผ่าน ชีวิตของเรามันก็หมดไปทุกวันทุกวันแหละ เพิ่มขึ้นทุกวันทุก สังขารร่างกายนี้มันก็ไม่เหมือนแต่เก่าเนาะ ไม่เหมือนตอนที่เราเป็นหนุ่ม ก็ไปได้สะดวก พออายุมามากเลย ไปไหนมันก็ลำบาก ตาก็ฝ้าฟาง หลังก็คดๆงง ไม่มีกำลังเหมือนเด็ก ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงบั้นปลายชีวิต การที่จะ ตามศีลตามธรรมไป ถ้าเราไม่ ทำตอนนี้มัน ขาดแล้ว ไม่มีโอกาสจะได้รักษา ก็เจริญภาวนา ทานก็ให้ศีลก็รักษาภาวนา เป็นสิ่งที่จะได้นำพาชีวิตของ ชักนำคนที่เกี่ยวข้องให้ได้เดินตามศีลตามธรรม ชีวิตก็จะเป็นชีวิตที่มีอนาคตนะ เป็นชีวิตที่มี หลังจากที่เราหมดลมหายใจไปแล้ว ที่รับรอง มีที่พึ่งของจิตวิญญาณ ที่เราได้กระทำมากันทั้งชีวิตนี่แหละ คนเราถึงแตกต่างกันก็แต่ญาติโยม ใครจะมีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกอง ยศถาบรรดาศักดิ์มากมายสักเพียงใดสักเพียงใด ก็ไปไม่ได้เป็นสิ่งที่สมมติกัน สิ่งที่จะนำติดตัวเราไปได้เวลาที่เราหมดลมหายใจไปแล้ว การเป็น ชีวิตของ ไปเกิดในภพภูมิที่มันดี สวรรค์ พรหม โลก ผู้ใดที่เข้าถึงธรรมจิตที่ฆ่ากิเลสตาทำลาย ถ้ากลับมาเวียนเกิด ทางของวันก็ คงจะพอสมควรแหละญาติโยมเป็นการกล่าว กันกับ ภาคเช้า ได้มีโอกาสตื่น ก็มีลมหายใจ ก็มีความคิดที่มันเป็นความคิดอันเดียวกันละคิดที่จะประพฤติปฏิบัติเดินตามศีลตามธรรม เป็นจิตที่เป็นดวงเดียว เป็นจุดที่เดียว เป็นจิตที่เป็นดวงเดียวกันที่จะไปสู่ความสุข ความสุขที่แท้จริงแล้วก็ เป็นความสุขที่ยั่งยืนในอนาคตทั้งในปัจจุบันและก็อนาคตใน ก็ขอ อ้างอิงพระศรีรัตนตรัยคุณ อำนาจบุญคุณที่พี่น้องญาติโยมทั้งตนทั้งได้กระทำได้เป็นตบะปัจจัยปณิสัยตามทรงอภิบาลประทานผลญาติโยมทั้งให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยอายุวรรณะบัติเกิดพบหนึ่งชาติใดก็ขอเราท่านทั้งหลายนั้นได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเกิดมาพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมและปฏิบัติตามเข้าถึงคำสอนพระเจ้า จนกว่าเราท่านทั้งหลายนั้นจะกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์เข้าถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านด้วยเถิดขออนุโม